สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ โอ้โหไม่ได้เจอนานเลยนะครับก็พอดีติด รับปริญญาเลยเสร็จก็ งานเยอะนิดหน่อยนะครับปิดเทอมพอดีด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมี มาคุยในเรื่องของการ แกะเพลงมงคลนี่เปียกเองนะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากเล่น อยากลองแล้วเราจะรู้ว่าไอ้ที่เราฝึกมาเนี่ยมันมันเอาไว้ทำอะไรบ้างนะครับอ่ะ เริ่มต้นเลยแล้วก็คำตอบต่อมานะครับว่าผมใช้อะไรในการแกะเพลงนะครับอ่าก็คือเป็น Music Speed Changer นะครับก็คือ เป็นคล้ายๆว่าแค่ย่อ tempo ให้มันช้าลงเฉยๆนะครับอ่า
มีแต่คนกลัวเกรงบารมี
อย่างเงี้ยนะครับ
ตีรันฟันแทงเดินแรง เดินแซงมอไซค์บางทรีฉายาข้าชื่อมงคล
ให้ช้าลง
ตอนนี้เปิดร้านเช่าซีดี หลีกหนีจากความวุ่นวาย
ถามว่า YouTube ทำได้ไหมก็ทำได้แต่ว่าครั้นี้เราก็ไม่อยากจะไปเลื่อนอะไร YouTube เยอะนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นส่วนเสริมสามารถเป็นเรื่องของทูนได้พีคได้นะครับอ่าสามารถย้อนกลับได้ผมจะใช้แค่นี้ในการแกะเพลงนะครับอ่า อ่าลองฟังนะครับ
เพื่อนตายชื่อเปียกสมิธจนกระทั่งไอ้สองนั้นเดินเข้ามา
อย่างเงี้ย
มาชำระ เพื่อนข้าที่ฝากแผลไว้อยู่ที่บนใบหน้าไอ้เปียกอยู่ไหนไอ้สองเอ่ยถาม
อย่างเงี้ยได้เห็นไหมครับ สามารถทำไว้ในหน้าคอมได้เลยนะครับ
ไอ้จะหยามข้าเกินไปแล้วข้าจะบอกให้ว่าไอ้เปียกไม่อยู่ ไม่จำเป็นต้องขู่ล็อกประตูไปซักจนกระทั่ง
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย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 
ก็จะใช้ช้าเร็วขึ้น ถ้าเรา แต่บางทีมันก็จะมีโปรแกรมหลายโปรแกรมเหมือนกันที่ที่เขาเข้ามาช่วยกันนะครับแต่ว่าส่วนมากแล้วไม่ค่อยใช้โปรแกรมนะครับอ่าก็คือใช้ส่วนเสริมให้มันช้าลงบางทีเราอาจจะ ฟังไม่ชัดหรือมองมองไม่เห็นรูปภาพโอ้ยแมวผมเหล่านั้นนะครับอ่า คราวนี้เรามาลองกัน กับเพลง มงคลนี่เปียกเองนะครับ ผมจับได้ได้ว่าเริ่มจากตัว D นะครับตัว D ก็ถ้าจับตัว D ปุ๊บก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็น major หรือ minor นะครับอ่า ก็ต้องลองมาดูกัน
เมื่อสมัยน้าเป็นนักเลงมีแต่คนกลัวเกรงบาร
เนี่ย อันเนี้ย คือฟังฟังชัดนะผมคิดว่าพี่พี่คนที่อัดเบสผมรู้สึกว่าเขา ทำมาชัดอ่ะเขาเขาอัดอัดได้ดีอัดสวยอ่ะเออผมผมบอกเลยให้ลูกเบสลูกนี้สวยมากเลยอ่า
มี
ง่ายๆนะครับ
ตีรันฟันแทงเดินแรง เลงมีแต่คนกลัวเกรงบารมี เมื่อสมัยน้าเป็นนักเลงมีแต่คนกลัวเกรงบารมี
อันเนี้ยดูอย่างเงี้ยปุ๊บถ้าผมฟัง minor นะ คราวนี้ minor มันเป็นยังไงมันก็เป็นโครงสร้าง สเกล minor เราก็มองเป็น D minor เลย แค่นี้เอง ใช่ไหมเขาเรียกว่ารอบตัวแล้ว ฮะ อ่าเราก็สามารถเล่นเขาเรียกว่า เล่น ornament มันได้ อ่าแล้วผมไม่ได้แกะเต็มนะ
นี่เอง
เมื่อสมัยน้าเป็นนักเลงมีแต่คนกลัวเกรง
อ่าอย่างเงี้ยประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ
บารมีตีรันฟันแทงเดินแรงเดิน
วลีถอย วลีถอยก็คือคอร์ดถอยเนี่ย เนี่ยเป็น C น่าจะ B flat อ่า B flat เนี่ยคีย์ F แน่นอนนะครับ ไม่จำเป็นต้องขึ้น F นะครับอ่าแต่อยู่ในโครงสร้างกันนะครับ แล้วเราจะฟังยังไง ให้รู้ว่า เอ๊ะ มันถอยหรือไม่ถอยล่ะ ให้ดูจากตัวที่เราเล่นอยู่ว่ามันต่ำหรือสูงกว่า ถ้ามันสูงกว่าแสดงว่ามันก็ไปหน้า ถ้าเล่น อย่างเงี้ย เสียงมันสูงกว่า อ่า เห็นไหมฮะ ถ้าต่ำกว่า เอ๊ะ มันถอยหลังนิดเดียว เห็นไหมครับ เรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องของ การฝึกฟังขั้นคู่เหมือนกันนะครับ อ่า ตอนที่ผมเรียนก็ได้ตรงนี้มานิดหน่อยนะครับ อ่า
แซงใส่บางพลีฉายาข้าชื่อมงคล ตอนนี้เปิดร้านเช่าซีดี หลีกหนีจากความวุ่นวาย เพื่อนตายชื่อเปียกสมิธเจ้าก็
เห็นไหมฮะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นคอร์ดที่มือเบสหลายๆคนถนัดเลย มันไม่คาราบาวนะฮะ มันเป็นคาราบาว แต่คาราบาวเป็น A A G F G E อ่า เห็นไหมฮะ เดี๋ยวฟังอีกรอบหนึ่งก่อน ไม่ได้
มีตีรันฟันแทงเดินแรง เดินแซงมอไซค์บางพลีฉายาข้าชื่อมงคล ตอนนี้เปิดร้านเช่าซีดี หลีกหนีจากความวุ่นวาย เพื่อนตายชื่อเปียก
นะก็จะเป็นโครงสร้าง minor เหมือนกันใช่ปะ ถ้าโครงสร้างมันก็เป็น D minor C B flat A A minor อ่ะแต่นี้อาจจะเป็น major ก็ได้
ชื่อมงคล ตอนนี้เปิดร้านเช่าซีดี หลีกหนีจากความวุ่นวาย เพื่อนตายชื่อเปียกสมิธจนกระทั่งไอ้สองนั้นเดินเข้ามากับความเครียดแค้นเกินจินตนา มาชำระแผลใจของไอ้ไทยเพื่อนข้าที่ฝากแผลไว้อยู่ที่บนใบหน้า ไอ้เปียกอยู่ไหนไอ้สองเอ่ยถาม ไอ้จะหยามข้าเกินไปแล้ว ข้าจะบอกให้ว่าไอ้เปียกไม่อยู่ ไม่จำเป็นต้องขู่ล็อกประตูไปซักจนกระทั่ง
มงคลเปิด
อ่าอาจจะมีลูกเข้ามาใกล้ๆเฮ้ยก็เราก็เราก็จะใช้โปรแกรมหน่อย เฮ้ยมัน อยากเล่นหน่อยอยากฟังลดลงมาสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยเปียกเองที่ยิ้มหวานหวานไงมงคลเปิด
ประมาณนี้นะประมาณนี้ไม่ได้แกะหมดนะครับ ก็คือเวลาเราฝึก นี่แหละคือข้อดีของการฝึกสเกลนะครับถ้าเราฝึกสเกลปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอว่า โครงสร้าง D minor เนี่ย Major นะครับก็ก็ก็ต้องเป็น C C major B flat ก็ B flat เป็น major A ถ้าเขาเล่นเล่นเป็นตัว major อ่ะ อ่ะก็เป็น major อ่ะลองลองเล่นแบบว่าแบบผมนะ
เมื่อสมัยน้าเป็นนักเลงมีแต่คนกลัวเกรงบารมีตีรันฟันแทงเดินแรงเดินแซงมอไซค์บางทรีฉายาข้าชื่อมงคลตอนนี้เปิดร้านเช่าซีดีหลีกหนีจากความวุ่นวายเพื่อนตายชื่อเปียกสมิธจนกระทั่งไอ้สองนั้นเดินเข้ามากับความเครียดแค้นเกินจินตนามาชำระแผลใจของไอ้ไทยเพื่อนข้าที่ฝากแผลไว้อยู่ที่บนใบหน้าไอ้เปียกอยู่ไหนไอ้สองเอ่ยถามไอ้จะหยาม
มันก็ยังเพี้ยนเพี้ยนอยู่เห็นไหมถ้าเราเป็น major อ่ะตรงนี้
เองที่ยิ้มหวานหวานไงมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย ฮันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
เปียกมงคลละส่งซิกแล้วให้
ตึ้งตื้อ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 เนี่ยเขาจะเป็นคล้ายๆ unison กันก็คือเป็นแบบว่า อ่าเหมือนฟรังเล่นเล่นตาม เสียงร้องอย่างเงี้ยอ่ะแล้วมันก็ทำให้เกิดอารมณ์แบบตึกเนี่ยได้อารมณ์เหมือนกัน อ่ะประมาณ
ไม่ส่งซิกเลยนะ
เปียกมงคลละส่งซิกแล้วให้ตายเหอะเปียกมงคลละส่งซิกแล้วให้ตายเหอะซิกจนใบหน้าของกูไม่เป็นมนุษย์แล้วมึงก็ยังเดินเข้ามาด่านตาซ้ายก็ตกไม่หยุดเลยสองปล่อยมงคลเปียกไปจะดีกว่าเรื่องที่มันแล้วกันแล้วก็อย่าได้ค้างคาเดี๋ยวสองจะหาวันน้าไม่เตือนไม่ได้นะว่า มับเขาให้ มันจะมากเกินไปไล่สองลองของกับสายคงกระพันทีแรกทีสองไม่เป็นไรทีต่อไปเริ่มแอบเริ่มแสบเริ่มคันเริ่มมันแล้วแหละใบผ้าเริ่มฉีกอีกทีคงทน
เห็นไหมฮะอันนี้คือการรู้การฝึกสเกลแล้วก็การเริ่มของของการแกะคีย์เพลงคือเราแค่ต้องก้าวข้ามจุดนี้ไปแค่นั้นเองนะครับการแกะเพลงก็คือการเลียนแบบ นั่นเองทั้งการเลียนแบบก็ เราก็จะใช้เลียนแบบได้หลายเพลงแล้วก็เอามาใช้เพลงต่อไปแค่นั้นเองนะครับอ่า ที่ที่แนะนำมาในการแกะเพลงนี้แล้วก็ใช้โปรแกรมก็จะมีอยู่แค่นี้เวลาผมใช้นะครับแต่ถ้ามันฟังไม่ได้เลยก็ต้องใช้เขาเรียกว่า ช่วงเวลาที่มัน สงบสุดๆอ่า อย่างแกะเพลงพวก Dream Theater อะไรเงี้ยอาจจะต้องใช้ใช้เวลาสุดๆเลยก็ได้นะครับ อาจจะต้องมีโปรแกรมอาจจะต้องไปดูโน้ตเลยนะครับอ่า ขายขายโน้ตหรือเปล่าอะไรเงี้ย งั้นก็ประมาณนี้นะครับ มงคลนี่อ่ามงคลนี่เปียกเองนะครับก็คือแล้วก็ใช้โปรแกรมก็จะเป็น Music ไอ ที เดี๋ยวผมจะเขียนชื่อไว้แล้วเราก็ลองไปเพิ่มเติมตรงส่วนเสริมของตัว Google นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ แต่ถ้า ถ้าจะให้แกะอีกทีนึงเลยก็จะมีโปรแกรม เราแค่พิมพ์ไปเขาชื่อว่า โปรแกรม Vocal Remover อะไรนี่แหละ ที่สามารถถอดเสียงได้เลยนะครับ ถอดเสียงมีมีมีหลาย ๆ ท่านนะในเพจนะครับ มีมีมีแนะนำโปรแกรมมาให้ผมด้วย ผมก็ขอบคุณมากเลย ผมแบบได้เรียนรู้แต่ว่าคือบางทีมันอาจจะแก้ไม่ถนัด ผมถนัดอย่างนี้มากกว่า ไม่ว่าเราไม่ได้ว่าใครเก่งโปรแกรมอะไรแต่เราถนัดโปรแกรมนี้แค่นั้นเองนะครับงั้นก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ อ่า ที่รับชมรับตามแล้วก็ติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับ โอเค ผมก็จะเริ่มทยอยทำคลิปบ่อยๆแล้วปิดเทอมแล้วครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมใส่เบสผมด้วยนะครับ อ่ะตัวนี้ใส่ใส่มาแล้วนะครับ ประมาณ นานนะ หลายเดือนนะยังต่ำก็สามสี่เดือนนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ ดูได้เลย นิ่งอยู่เลยครับ เสียงก็อยู่ประมาณนี้ สแลปก็ยังได้อยู่นะ โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับผม